สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธ และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายครับ คลิปรายการเสียงจากธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในวันนี้ กระผม Sermsak Narinwong ก็จะได้นำเรื่องเกี่ยวกับการลอยกระทงมาพูดคุยกับ ท่านทั้งหลายนะครับ เนื่องจากว่าอีก2วันคือวันเสาร์ ที่ 31 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ก็จะเป็นวันลอยกระทงซึ่งเป็นวัน ที่ พระจันทร์เต็มดวงในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีของไทยเรา ที่เราได้รับมาจากพราหมณ์ พราหมณ์นั้นก็นิยมบูชาพระนารายณ์ ที่บรรทมสินธุ์อยู่ที่กลางมหาสมุทร แล้วพราหมณ์ก็บูชาพระนารายณ์ด้วยการลอยกระทง ซึ่งนิยมทำกัน2วัน วันหนึ่งก็คือวันขึ้น10ค่ำเดือน10แล้วอีกวันหนึ่งก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน12ส่วนประเพณีที่ไทยเราปฏิบัติมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยนั้น ก็นิยมทำกันในวันขึ้น15ค่ำเดือน12เนื่องจาก ฤดู ในช่วงเดือน12นั้นเป็นฤดูฝนซึ่งหมดจากหรือจากไป ฤดูหนาวก็จะย่างเข้ามาแทน แต่ในช่วง บางปีบางแห่งฝนก็ยังตกอยู่ก็ทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงก็ยังเจิ่งอยู่นะเต็มตลิ่งไว้งั้นเถอะ พี่น้องชาวไทยในยุคนั้นก็เลยนิยมลอยกระทงกัน ซึ่งเป็นประเพณีที่คึกคืนสนุกสนานมาก ดังที่ปรากฏในนิราศเดือนซึ่งผมขออนุญาตนำมากล่าว ในที่นี้นะครับว่า เดือน12ล่องลอยกระทงหลวง ชนทั้งปวงลอยตามอร่ามแสง ดอกไม้ไฟโชติช่วงเป็นดวงแดง ทั้งพลุแรงตึงตังดังสถาน เสียงนกบินพรวดพลาด พลาดพรวดกวดไอ้ตื้อ เสียงหวอหวือเฮฮาอยู่ฉาฉาน ล้วนผู้คนล้นหลามตามสะพาน อลหม่านนาวาในสาคร จากคำกลอนสองบทนี้เราก็จะเห็นว่าในยุคนั้นผู้คนนิยมกันมากแล้วก็เป็นที่สนุกสนานนะคนก็เยอะ มีการลอยกระทงแล้วก็มีการจุดพลุนะมีการจุดไอตื้อไอตื้อก็คือบ้องไฟชนิดหนึ่งนะครับ จุดดอกไม้ไฟแสงสีต่างๆสวยงามมากตามสะพานตามริมแม่น้ำตามท่า ท่าน้ำนะฮะตามท่าน้ำแล้วก็มีการ เล่นเรือกันแล้วก็ ลอยกระทงด้วยนะครับก็สนุกสนานไว้อย่างนั้นเถอะนะครับทีนี้มาในยุคของ ปลาย กรุงรัตนโกสินทร์นะครับคือประเพณีมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเรื่อยมากรุงศรีอยุธยาตอนต้นตอนปลาย แล้วก็มาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งตอนต้นตอนปลายทีนี้ในช่วงตอนปลายนี้ก็มี เพลงที่ เราทั้งหลายคงคุ้นกันดีนะครับในวันลอยกระทงเนี่ยนะซึ่งก็ ขับร้องและก็แต่งโดยวงดนตรีคณะสุนทราภรณ์ ชื่อเพลงว่า ลอยกระทงหรือลำวงลอยกระทงอะไรประมาณนั้นนะครับดัง คำเพลงหรือว่าบทเพลงที่ว่าวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาเล่นรำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงผลจะส่งให้เราสุขใจผลจะส่งให้เราสุขใจ ทุกท่านคงร้องได้นะ <laughs> นอกจากจะร้องแล้วยังรำอีกด้วยนะครับสนุกสนานมากเลยนะครับเพลงนี้นะก็แต่งโดยและก็ร้องโดย คณะ สุนทราภรณ์นะครับ ซึ่งก็มาโด่งดังในยุคปลายรัตนโกสินทร์เมื่อสมัยสัก50 60 70 ปีประมาณนั้นนะก็ได้ดังมาถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราสนุกสนานกันในวันเพ็ญเดือน12นะครับ ลอยกระทงแล้วก็มา ร้องรำทำเพลงรำวงกันในวันลอยกระทงสนุกสนุกนะครับ ลอยกระทงนี้ตามที่กับผมได้แจ้งให้ท่านทั้งหลายทราบว่าเป็นประเพณีของพราหมณ์นะครับ แต่เนื่องจากพระพุทธศาสนาเราเนี่ย เกี่ยวเนื่องกับพราหมณ์นะฮะเกี่ยวเนื่องกับพราหมณ์ฉะนั้นประเพณีหลายๆอย่างนะก็ นำมาจากพราหมณ์นะครับลอยกระทงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับได้มาจากพราหมณ์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตามความเชื่อของคนในยุคนั้นก็เชื่อว่าเป็นพิธีพราหมณ์ที่มาเกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากลอยกระทงนั้นเป็นวันที่เราลอยกระทงเพื่อต้อนรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะหลังจากที่พระองค์ได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่ที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็แสดงพระวิธรรมโปรดพระพุทธมารดานะครับหลังจากนั้นก็เสด็จลงมา พี่น้องชาวพุทธก็ได้จัดพิธีลอยกระทงเพื่อเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เป็นความเชื่อและก็เป็นตำรา ที่เรากล่าวขานกันมานะครับส่วนอีกมติหนึ่งนั้นก็ บอกว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จออกมหา พิเนศกรมนะแล้วพระองค์ก็ตัดพระเกศานะครับแล้วก็โยนขึ้นไปบนอากาศแล้วก็มีพระอินทร์เนี่ยเอาพระอบมารับพระเกศาหรือเส้นผมนะฮะมาลองมาบรรจุไว้ที่พระจุฬามณีนะครับ แล้วพวกพราหมณ์หรือว่าพวกชาวพุทธ ก็นิยม ลอยกระทงเพื่อเป็นการบูชา พระจุฬามณีเจดีย์นะครับ ส่วนอีกมติหนึ่งก็บอกว่าลอยกระทงนั้น ก็มีเรื่องเล่าว่า พระอินทร์เนี่ยได้ขอโทษ พญานาคได้นิมนต์พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมอย่างนาคพิภพนะฮะพวกนักนาคทั้งหลายก็ได้ฟังธรรมที่พระองค์ทรงแสดงก็เกิดความชื่นอกชื่นใจหลังจากที่พระองค์เสด็จกับพญานาคทั้งหลายก็เลยทูลขอ ให้พระพุทธองค์เนี่ยประทับรอยพระบาทไว้ที่ฝั่งแม่น้ำนมทานาทีนะครับเราก็ถือปฏิบัติเป็นประเพณีว่าเราจะต้องลอยกระทงเพื่อบูชา รอยพระพุทธบาทณฝั่งแม่น้ำนมทานาทีนะครับ ซึ่งใน การบูชา รอยพระพุทธบาทที่ฝั่งแม่น้ำนมทานาทีนี้ก็มีภาษาบาลีด้วยนะครับแต่ผมจะไม่พูดนะครับจะพูดแปลเป็นภาษาไทยเลยว่า ข้าพเจ้าขอ น้อมบูชารอยพระพุทธบาทของสมเด็จพระมหามุนีเจ้า อันประดิษฐานอยู่ณหาดทรายแห่งแม่น้ำนมทาพูน ด้วยประทีปนี้ ขอให้การบูชารอยพระพุทธบาท สมเด็จพระมหามุนีเจ้าด้วยประทีปนี้ ทั้งนี้จงเป็นไปเพื่อความสุขเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทินอันนี้ก็เป็นความหมายที่ แปลมาจาก ภาษาบาลีแต่ผมไม่ได้กล่าวภาษาบาลีนะครับเพราะมันยาวไปนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะฮะที่ชาวพุทธได้ปฏิบัติมาพิธีการลอยกระทงนั้น ก็ดังที่ได้เรียนให้ท่านทราบแล้วว่าเป็นพิธีที่เราสืบ มาตั้งแต่โบราณสมัยกรุงสุโขทัย เป็นราชธานีนะครับ โดยพิธีในยุคนั้นเราไม่ได้เรียกว่าลอยกระทงนะแต่เราเรียกว่าพระราชพิธีจองเปลียงชักโคมลอยโคมนะซึ่งเป็นพิธีของพราหมณ์นะครับต่อมาการลอยกระทงก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยจุดประสงค์อย่างเดียวกันนะก็คือ เราบูชาลอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็มี นางสนมของพระร่วงคนหนึ่งชื่อว่านพมาศนะ ที่เรารู้จักกันดีว่านางนพมาศได้คิดประดิษฐ์รูปกระทงนะเป็นรูปดอกบัวนะได้คิดประดิษฐ์เป็นรูปกระทง เป็นรูปดอกบัวแล้วก็มาลอย พระร่วงได้เห็นก็ทรงปลาบปลื้มทรงปลาบปลื้มแล้วก็โปรดปรานมาก จึงตรัสว่า ตั้งแต่บัดนี้สืบไปโดยลำดับ กษัตริย์ในสยามประเทศถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์ วันเพ็ญเดือน12ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัวนะ เพื่ออุทิศสักการะบูชา พระพุทธบาทนามทานาทีตราบชั่ว กาลนานนะครับอันนี้เป็นพระดำรัสของพระร่วงเจ้านะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่นางนพมาศ ที่ได้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวเป็นคนแรกนะฉะนั้นเวลามีการลอยกระทงเนี่ย ก็จะมีการประกวดเทพีด้วยนะเรียกว่าเทพี นพมาศเลยเราในงานลอยกระทงของแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีการประกวดนางนพมาศ ฉะนั้น เราก็เลยเรียกผู้ที่ชนะการประกวด ในงานลอยกระทงนั้นว่านางนพมาศเพื่อเป็นการให้เกียรติ นางนพมาศที่ได้ประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวเป็นคนแรกนะครับ ทีนี้การลอยกระทง มีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยก็เรื่อยมาดังที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าตั้งแต่ สุโขทัยอายุกรุงศรีอยุธยา มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์และมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับกรุงธนบุรีด้วยนะครับกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์มาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็มีวัดหลายๆวัดนะครับ ทั้งในกรุงเทพ ในต่างจังหวัดรวมถึงวัดไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยงานต่างๆทั้งของรัฐและขององค์กรต่างๆนะครับก็จัดงานลอยกระทงกัน ในหลากหลายรูปแบบซึ่งก็ประยุกต์ให้เข้ากับ สถานะ และความเป็นอยู่ของชุมชนนั้นๆนะครับคือให้มันเหมาะสมเข้ากับกาลสมัยและก็การเวลาที่เปลี่ยนไปและก็ สถานที่ที่ชุมชนนั้นๆอยู่ด้วยก็มีการ ประกวดนางนพมาศแล้วก็มีการจัดงานบางแห่งก็มีการจัดงานวันเดียวบางแห่งก็2วัน3วันแล้วแต่นะแล้วแต่นะครับสำหรับปีนี้พุทธศักราช 2563 นะครับเนื่องจากโควิดยังไม่ยุตินะครับแล้วก็ ทำให้พี่น้องเราชาวพุทธที่จะไปลอยกระทงก็คงจะมีนะฮะคงมีเหมือนเดิมแต่คงจะไม่คึกคักเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับแต่ผมก็เชื่อว่าพี่น้องเราชาวพุทธก็ยังลอยกระทงกันอยู่นะครับ ลอยกระทงที่เด่นๆก็มีหลายจังหวัดนะครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดฉะนั้นผมก็จะขอผ่านไปนะครับไม่นำมากล่าวในตรงนี้เพื่อจะได้เป็นการประหยัดเวลานะครับ สำหรับกระทงที่ใช้ลอยกันเมืองไทยนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาบกล้วยนะครับซึ่งมา ผ่าเป็นกาบๆแล้วก็มาทำให้เป็นกลมๆหรือขนาดเป็นเหลี่ยม8เหลี่ยม12เหลี่ยม หรือสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เอาใบตองมาจีบจีบเป็นรูปดอกบัวหรือเป็นรูปกลีบบัวนะครับบางแห่งก็ใช้กระดาษสีนะครับแต่ใช้ดอกบัวนั้นดีที่สุดนะเพราะว่าเป็นของเน่าเปื่อยได้นะครับไม่เป็นมลพิษต่อสภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้ก็จัดกันมาทุกปีนะครับก็ถือว่าเป็นที่สนุกสนานนะครับจะอย่างไรก็ตามจุดมุ่งหมายของการลอยกระทงนั้นก็ มีมากมายนะครับดังที่ผมได้เรียนให้ สมาชิกเพื่อนๆธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธ และพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายได้ทราบไปแล้วนะครับแต่ผมจะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งตามความเห็นของผมนะฮะตามความเห็นของผมว่ามี อานิสงส์หรือจุดมุ่งหมายอย่างไรบ้างในการลอยกระทงในแต่ละท้องถิ่นทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศด้วยนะครับ ผมขอแยกเป็น จุดประสงค์เด่นๆให้ท่านทั้งหลายทราบดังนี้นะครับ 1. เพื่อบูชาลอยพระพุทธบาทณฝั่งแม่น้ำนมทานาที การลอยกระทงนี้ก็เป็นการลอยกระทงเพื่อบูชาลอยพระพุทธบาทอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายเดิมนะครับ 2. ก็เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระแม่คงคา หรือเทพเจ้าแห่งน้ำนะครับ ซึ่งพี่น้องเราชาวโลกหรือมนุษย์ทุกคนรวมถึงสัตว์ด้วย จะมีชีวิตดำรงอยู่ได้นี่จะต้องอาศัยน้ำทั้งน้ำกิน น้ำดื่มน้ำใช้ชำระล้างร่างกายทุกอย่างนะครับสกปรกอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องใช้น้ำชำระล้าง ฉะนั้นเมื่อเทศกาลอันสมควรมาถึงเราก็เป็นการ ลอยกระทงเพื่อ แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อพระแม่คงคานะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องของความกตัญญูกตเวทีที่เป็นจุดมุ่งหมายประการที่2นะครับ จุดมุ่งหมายประการที่3ก็คือเพื่อระลึกนึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระล่วงเจ้า หรือนางนพมาศ ที่ได้ประดิษฐ์กระทงขึ้นเป็นคนแรกแล้วก็พระล่วงเจ้าเป็นผู้ที่ให้มีประเพณีสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนี่จุดมุ่งหมายเดิมนะครับจุดมุ่งหมายเดิมฉะนั้นเมื่อเราระลึกนึกถึงพระล่วงเจ้าและพระนางนพมาศด้วยก็ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีได้อีกทางหนึ่งเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ในข้อที่4ก็เป็นการ ขอขมาโทษต่อพระแม่คงคาก็เหมือนกับข้อที่คล้ายๆกับข้อที่2นะฮะ ขอขมาโทษที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูล ของไม่ดีต่างๆลงในแม่น้ำลำคลองนะครับทำให้แม่น้ำลำคลองสกปรกเสียหายนะครับเราก็ ถือโอกาสลอยกระทงเพื่อ ขอโทษขอโพย สิ่งที่มีพระคุณต่อเราคือ น้ำนะฮะหรือ เทพเจ้าแห่งน้ำคือแม่คงคานะครับ ประการที่5นะครับเพื่อส่งความรักความปรารถนาดีไปยังผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอันนี้ก็ตรงตัวนะครับ ประการที่6ก็เพื่อปลดปล่อยโรคภัยไข้เจ็บและโรคร้ายต่างๆหากจะมีในกายเราคือมีความเชื่อของคนบางคนนะฮะว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วสุขภาพไม่ดีปวดหลังปวดเอวหรือมีโรคประจำตัวอะไรต่างๆเหล่านั้น เมื่อมาลอยกระทงแล้วก็นำเอาโรคเอาภัยเอาสิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวเราออกไปด้วยนะชีวิตจะได้ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะเป็นความเชื่ออันนี้ก็เราไม่ว่ากันนะครับเป็นความเชื่ออันนี้ก็เป็นข้อที่6นะฮะข้อที่7ก็เพื่อเสี่ยงกระทงอธิษฐานสำหรับหนุ่มสาวนะฮะหนุ่มสาวก็จะได้พบเนื้อคู่พบคู่รักเป็นการอธิษฐาน รวมถึงอธิษฐานให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอะไรด้วยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลอยกระทงนะครับ เพื่อให้ชีวิต มีความสุขนะเป็นการเสี่ยงให้ ชีวิตเนี่ยจะดีหรือไม่ดีอะไรก็มีการเสี่ยงกันไว้อย่างนั้นนะครับเสี่ยงให้เรา ได้รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นประการที่7นะครับ ประการที่8ก็คือ เกิดความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจสร้างความรักสร้างความสามัคคีให้กับคนในหมู่ ในสังคมหรือในท้องถิ่นนั้นๆได้มาร่วมสนุกกัน ทั้งชาวต่างชาติด้วยนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับประการที่9นะก็คือเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามนี้ไว้ให้กับพี่น้องเราชาวไทยรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้ปฏิบัติต่อไป อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของการลอยกระทงที่กระผม ได้คิดหรือว่าได้คเนไว้อย่างนี้นะครับส่วนบางท่าน อาจจะมี ความเห็น หรือมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการลอยกระทงมากกว่านี้ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกแล้วนะครับแต่ที่ผมพูดวันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ จะอย่างไรก็ตามนะฮะเรา จะมีความสุขความเจริญมีความผิดหวัง ไม่สมหวังในชีวิต ของเรานะครับดีชั่ว สมหวังไม่สมหวังสุขทุกข์เนี่ยมันก็อยู่ที่ใจนะครับทีนี้ถ้าหากว่าใจเราดีแล้วจะทำอะไรมันก็ดีฉะนั้นพี่น้องชาวไทย ไม่ว่าจะเป็น ผู้เฒ่าผู้ชรา ผู้ใหญ่รวมถึงคนหนุ่มคนสาวเด็กๆด้วย เวลาจะลอยกระทงเนี่ยก็จะต้องจุดธูปจุดเทียนซึ่งปักอยู่ในกระทงนะฮะ เมื่อจะลอยกระทงก็จะต้องอธิษฐาน การอธิษฐานนั้นถือว่าเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งทำให้ใจสงบ เมื่อใจสงบแล้วพลานุภาพแห่งพลังจิตเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับทำให้เรามีความปรารถนาคล้ายๆกับเป็นคำอธิษฐานหรือเป็นความตั้งมั่น ว่าเราขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ขอให้เราได้พบเนื้อคู่ให้มีการงานทำดี ขอบูชาคุณของน้ำที่เราใช้น้ำ ขอโทษแม่พระคงคาที่เราได้ย่ำยี ทิ้งของสกปรกลงไปอะไรต่างๆเหล่านี้จิตใจเราก็จะน้อมนึกไปเหล่านั้น รวมถึงที่สำคัญที่สุดก็คือ ตั้งใจบูชา รอยพระพุทธบาท แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเราใจมั่นคงจิตมั่นคงแล้วเราบูชาเนี่ยจิตมันก็จะมีพลัง เป็นความสุขเป็นความอิ่มใจ เป็นความปลื้มใจ ปิติเกษมเปรมปรี ตัวนี้แหละครับที่เราเรียกว่าบุญคือสิ่งใดก็ตามถ้าหากว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเรามีความสุขใจมีความอุ่นใจมีความปลื้มใจมีความเบิกบานใจตัวนั้นแหละครับคือตัวบุญนะครับนะฉะนั้นเมื่อเราลอยกระทงแล้วเราก็ได้บุญด้วย ได้สนุกสนานด้วยได้รักษาประเพณีของไทยเราด้วย แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับอนุชนคนรุ่นหลังได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมาด้วยมันมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับฉะนั้นพี่น้องเราชาวพุทธโดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมทูตคฤหัสถ์ที่อยู่ในต่างประเทศนะฮะที่เราไปร่วมกันอบรม ธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธที่ วัดไทยนอร์เวย์ซึ่งมีพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ พระ วิมลศาสนวิเทศนะเจ้าวาดวัดไทยนอร์เวย์ได้ดำริขึ้นนะร่วมกับทางวิทยาลัยธรรมทูตมจร นะที่วังน้อยอยุธยาได้จัดขึ้นที่วัดไทยนอร์เวย์เมื่อปลายเดือนกันยายนปีที่แล้ว 2562 นะฮะเราได้จัดกันที่นั่น เราก็ได้รับความรู้มาเราเป็นธรรมทูตคฤหัสถ์เราก็ช่วยกันเผยแผ่ประเพณีลอยกระทงซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาเราด้วย แล้วยัง ได้ชื่อว่ารักษาประเพณีลอยกระทงด้วยนะครับเราก็ลอยกระทง ในต่างประเทศเราอยู่ต่างประเทศเราก็ลอยกระทงในต่างประเทศก็ได้นะครับซึ่ง วัดที่เราไปอุปถัมภ์บำรุงอยู่นะก็จะมีการจัดงานลอยกระทงด้วยแต่สำหรับปีนี้อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็มีเป็นภายในก็ได้เพราะว่า โควิดยังไม่ยุตินะครับยังมีโควิดอยู่ฉะนั้นเราก็ต้องระวังด้วยนะครับเพื่อสุขภาพของเราอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฉะนั้นการลอยกระทงเนี่ย ทำให้จิตใจเราสงบเบิกบานมีความสุขความเจริญแล้วก็ถือว่าเรามีวัฒนธรรม วัฒนธรรมนอกจากจะเป็นภาษาที่เราพูดที่เราเรียกว่าพูดภาษาไทยแล้วเนี่ยยังมีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมการลอยกระทงนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของไทยอย่างหนึ่งฉะนั้นพี่น้องเราต้องช่วยกันรักษานะครับต้องช่วยกันรักษาไว้นะครับเพื่อความเจริญของประเทศไทยเพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาเราและประเพณีไทยเราด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมได้เขียนกลอนลอยกระทงไว้เมื่อประมาณสัก10กว่าปีมาแล้วนะผมเขียนไว้ทั้งหมด6บทด้วยกันแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วฉะนั้นผมจะขออนุญาตอ่านกันแล้วกันนะครับซึ่งเป็นบท กลอนชื่อ ลอยกระทงนะฮะซึ่งผมเขียนเองเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วมานะครับ จุด ธูปเทียนในกระทง ตั้งตรงจิต เพื่ออุทิศกรรมดีที่สร้างสม บูชาคุณสมเด็จพุทธโคดม หวังชื่นชมบุญที่ทำได้นำพา ปล่อยกระทง ล่องลอยไปกับสายน้ำ ตั้งจิตย้ำ โรคภัยในสังขา จงสูญสิ้นลับหายกับคงคา ชุบชีวาเสียใหม่ ในวันเพ็ญ อธิษฐาน แล้วให้พาใจชื่น ทุกวันคืน สมสุขทุกดับเข็น เพราะสัจจะ ตั้งใจจริงไม่ลำเค็ญ เปรียบดังเป็น อภิญญาเสริมบารมี บ้างก็ว่าเพื่อบูชาคุณของน้ำ ที่เรานำมาดื่มใช้ในวิถี กายขาดน้ำไม่นานนักสิ้นชีวี บ้านเรือนดีเพราะมีน้ำนำมงคล ลอยกระทง คืนจันทร์เพ็ญเดือน12หาคู่ครองเสียงกระทงจำนงผล ทายชีวิตจะรุ่งโรจน์หรือมืดมน เรื่องของคนมีศรัทธาไม่ว่ากัน วัฒนธรรมประเพณีจะมีค่า ใช้ปัญญาดำรงให้คงมั่น จะเกิดผลความสุขทุกคืนวัน มาร่วมกันลอยกระทงจงเจริญ วันนี้ก็ขอจากพี่น้องเพื่อนๆธรรมทูตคฤหัสถ์และ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายไปแต่เพียงนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านไปช่วยกันร่วมกันลอยกระทงเพื่อบูชาลอย พระพุทธบาท และก็เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของพระแม่คงคาหรือของน้ำนะเพื่อเสี่ยงโชค เสี่ยงชะตา หรือเพื่อความสนุกรื่นเริงบันเทิงใจอะไรก็ว่ากันไป และที่สำคัญคือรักษาประเพณีนี้ไว้นะครับ ก็ขอให้เราช่วยกันรักษาไว้เพื่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาและประเทศไทยเราต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ